ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นทอม ฝันเห็นทอมแปลว่าอะไร หากในความฝันท่านฝันเห็นทอมเนี่ยมันแปลว่าอะไร Tower ราชินี จะได้ทะเลาะกับผู้หญิงที่มั่งคั่งร่ำรวย มีคนแอบส่องเฟซแอบส่องไลน์ท่านอยู่นะจ๊ะ ระวังน้ำท่วมหรือ <laughs> อาจจะแบบ เกี่ยวกับโอ้ไพ่ดีอยู่ค่ะ คุณอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับปัญหาน้ำท่วมอยู่นะ คุณบางคนมีเสน่ห์นะ มีคนมารักมาชอบคุณเยอะเลยอะ จะได้เงินจากคนต่างชาติ จะได้เจอเนื้อคู่ สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ย สาวโสด สาวโสดหนุ่มโสด ท่านที่เป็นสาวโสดหนุ่มโสดน่ะ มีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่ อาจจะเป็นคนต่างชาติ เขาจะมาสารภาพรักกับท่าน ท่านมีดวงเกี่ยวกับการเก็บตัวอ่านหนังสือหรือการเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น ท่านจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับ ฝนตกหนัก น้ำท่วม ฝนตกหนัก น้ำท่วม เนี่ย ได้ไพ่อุทกภัย อุทกภัย มีคนแอบชอบท่านนะ คนคนนี้เขาแอบส่องเฟซ แอบส่องไลน์ แอบดูท่านอยู่ตลอดเวลาเลย ด้วยความที่ท่านน่ะมีเสน่ห์มาก คนที่แต่งงานแล้วอ่ะ ใบนี้คือจะได้ลูกสาวนะ ท่านที่แต่งงานแล้วอ่ะจะได้ลูกสาว ช่วงนี้ท่านจะต้องระมัดระวังคำพูด อาจจะมีการทะเลาะวิวาท อาจจะมีการทะเลาะวิวาท ไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงภัยธรรมชาติก็ได้นะ หมายถึงภัยธรรมชาติพวก ฟ้าผ่า ไฟไหม้ ไฟป่า ท่านจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับภัยธรรมชาติ เลขนำโชค 7 7 2 2 7 7 2 ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณา แอดไลน์มานะคะ เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป